สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ภาษีเจริญนิวไทม์นะครับ ก็จะมีการรณรงค์นะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ บริเวณด้านข้างนะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบของผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับสำหรับที่พี่น้องประชาชนได้เดินผ่านนะครับ หรือว่าเดินทางผ่านเส้นเพชรเกษมนะครับ เราก็จะมา รณรงค์ล้างทำความสะอาดนะครับ ก่อนวันสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศนะฮะในการดำเนินงานและทำกิจกรรมในวันนี้ตามผมไปเลยครับ นะ
ค่ะวันนี้นะคะทางสำนักงานเขตภาษีเจริญนะคะโดยฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลค่ะได้มารณรงค์นะคะประชาสัมพันธ์นะคะสถานที่นะคะที่เป็น ห้องน้ำสาธารณะนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นปั๊มน้ำมันนะคะวันนี้เรามาปั๊มน้ำมันกันเพื่อเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะซึ่งมีผู้คนเดินทางเป็นจำนวนมากนะคะห้องน้ำตามปั๊มน้ำมันต่างๆนะคะถือว่าเป็น เป็นสถานที่ที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเราช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดนะคะทำห้องน้ำให้สะอาดค่ะก็จะ ลดการเป็นแหล่งสะสมแล้วก็หมักหมมแหล่งแพร่เชื้อของเชื้อโรคได้นะคะอย่างวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันซัสโก้นะคะที่ให้ให้เรามาประชาสัมพันธ์ในวันนี้แล้วก็ทางขอความร่วมมือทางปั๊มนะคะช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดค่ะค่ะและที่สำคัญนะคะก็ขอฝากนะคะเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์นะคะเป็นเทศกาลแห่งการเดินทางก็ขอให้ทุกคนนะคะเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะเมาไม่ขับแล้วก็ไม่ซิ่งค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ